ก็ต่อกันเลยใน EP สอง นะครับ ก่อนอื่นขออนุญาต ภาพ หน้าปกนี้นะครับ เป็นภาพที่คุณพ่อของผมท่านวาดเอาไว้ ที่ผนังในบ้านนะครับ ก็คือให้เครดิตท่านท่านอาจารย์วัฒนศิลป์เจริญนะครับ ท่านวาดรูป รามเกียรติ์นะครับ เอาไว้ผมก็เลยเอาขออนุญาตท่านเอามาทำหน้าปกไว้ณที่นี้ ต่อกันเลยนะฝ่ายโอรสของท้าวทศรถทั้งสี่องค์ก็คือพระลักษณ์พระรามพระพจน์และพระสัตรุด ได้เล่าเรียนวิชาจากพระฤาษีวสิทธิ์และฤาษีสวามิตรนะสมัยก่อนเขาเรียนวิชาอาคมจากพระฤาษีนะครับเมื่อเรียนสำเร็จฤาษีก็ตั้งพิธีบูชาไฟ บูชาไฟเรียกได้ว่าบูชาพระอิศวร ซึ่งพระอิศวรก็ประทานลูกศรให้ สิบสองเล่มให้พระกุมารทั้งสี่องค์พระกุมารทุกองค์จึงมีศรพรหมาสตร์อัคนิวาตและพรายตวาตเป็นอาวุธ ต่อมาพระพจน์และพระสัตรุดเสด็จไปประทับที่เมืองกายเกต กับพระอัยกา พระรามและพระลักษณ์ได้ไปปราบยักษ์เกเรที่มาสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชน พระวสิทธิ์พระสวามิตรกราบทูลให้พระรามพระลักษณ์ทรงทราบเรื่อง ท้าวชนกทำพิธีหาคู่ให้กับพระธิดาโดยให้แข่งขัน ยกมหาธนูโมลีผู้ยกได้สำเร็จจะได้อภิเษกกับนางสีดา และท้ายที่สุด ก็คงเดาไม่ผิดนะว่าใครจะยกได้ พระรามเป็นคนยกธนูได้สำเร็จนะครับก็ได้ครอบครองนางสีดา ต่อมาท้าวชนกเชิญท้าวทศรถมาร่วมพิธีอภิเษกกับนางสีดา พระรามพานางสีดาไปยังเมืองอยุธยาระหว่างทางก็ได้ปราบอสูรระหว่างทางตามท้องเรื่อง เมื่อท้าวทศรถ ทรงพระราชา ทรงพระทาน ทรงประทานเมืองอยุธยาให้พระรามนางไกยเกษีทวงสัญญาที่ท้าวทศรถ ที่เคยมอบเอาไว้ให้ว่านางไกยเกษีเนี่ยอยากได้อะไรท้าวทศรถก็จะให้ จึงได้ทวงว่า จะมอบบัลลังก์แก่พระพรตซึ่งเป็นบุตรของตัวเอง ท้าวทศรถจึงต้องทำตามคำสัตย์ที่ให้ไว้ นางไกยเกษีอ้างพระราชโองการท้าวทศรถ ให้พระราม ทรงพรตเป็นดาบสนั่นก็คือ นางไกยเกษีเนี่ย ก็อ้างว่าท้าวทศรถ ยกบัลลังก์ให้แก่พระพรตแล้วแล้วก็ บอกให้พระรามเนี่ยไปบวชซะเป็นฤาษีแล้วเสด็จไปอยู่ป่า เป็นเวลาสิบสี่ปีแล้วจึงค่อยกลับคืนเมือง พระรามก็กระทำตามเพื่อรักษาคำพูดของพระบิดา พระลักษณ์และนางสีดาก็เสด็จตามไปด้วย เพราะว่าพระลักษณ์นั้นเรียกได้ว่ารักพี่มากรักพระรามมากก็เสด็จตามพี่ไปนางสีดาก็ตามไปในฐานะภรรยานะครับ เมื่อพระพจน์ทราบเรื่อง พระพจน์ก็ตกพระทัยเป็นอย่างมากและไม่ยอมครองเมืองก็ตามไปทูลเชิญให้พระรามเสด็จกลับ พระรามก็ไม่ยอมพระพจน์จึงกลับไปรักษาพระนครเอาไว้ โดยเชิญฉลองพระบาท ฉลองพระบาทหรือว่ารองเท้าของพระรามเนี่ยนะครับ เอาไว้ในปราสาทแก้วแทนพระองค์ หลังจากนั้นพระรามพระลักษณ์และนางสีดาก็เสด็จเข้าไปในป่าลึกอีก เพื่อไม่ให้ผู้ใดทราบว่าพระองค์ประทับอยู่ที่ไหน ก็จะได้เจริญภาวนาเต็มที่ตามพระประสงค์ ก็มากล่าวถึงนางสมานขา นางสมานขาเนี่ยเป็นน้องของทศกัณฐ์ซึ่งเป็นม่ายเพราะว่าสามีเนี่ยคือชิวหาถูกจักรของทศกัณฐ์สังหารด้วยความเข้าใจผิดนะเนื่องจากชิวหาเนี่ยแลบลิ้นปิดเมืองลงกาเอาไว้ แล้วก็หลับไม่ได้สติ เนื่องจากอดนอนเฝ้าเมืองให้ทศกัณฐ์มาเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน นางสมานขาไปเที่ยวป่าและได้พบพระรามซึ่งกำลังบำเพ็ญพรตอยู่ ก็เกิดความใคร่ได้พระรามเป็นสามีเนื่องจากในละครเรื่องนี้ ฉบับของไทยเนี่ยพระรามหล่อมากนะก็คือนางสมานขานี่เห็นเรียกได้ว่ารักแรกพบนะครับ นางจึงแปลงร่างเป็นสาวงามสาวสวย เข้ามายั่วยวนได้เต็มที่ยั่วยวนเรียกได้ว่าสุดฤทธิ์สุดเดช พระรามก็ไม่หลงกลก็ขับไล่ให้หนีไป นางก็ตามตื้อตามมาจนถึงอาสมเมื่อเห็นนางสีดา ก็เลยรู้สาเหตุว่าอ๋อเพราะเช่นนี้นี่เองท่านมีนางสีดาอยู่แล้วนะก็เลยมาตามหึงหวงเรียกได้ว่าอยากได้พระรามแล้วครับจึงได้คืนร่างเป็นนางยักษ์เข้ามาทำร้ายนางสีดา พระรามพระลักษณ์จึงเข้าต่อสู้พระลักษณ์จึงตัดแขนตัดขาตัดจมูก ก็คือตัดหมดนะตัดแขนตัดขาตัดจมูกด้วยแล้วก็ปล่อยตัวไปก็ไม่ทราบว่านางสมานขานั้นจะกลับบ้านไปได้ยังไงนะครับนางสมานขากลับไปถึงเมืองโรมคันไม่รู้ว่าไปได้ยังไงนะถูกตัดแขนตัดขาไป พญาขอมผู้เป็นพี่ชาย มองเห็นน้องถูกตัดแขนตัดขาตัดจมูก ก็โกรธแค้น ก็ถามว่า ใครทำก็บอกว่าอ่านี่พระรามนี่แหละทำ พญาขอมจึงยกทัพมารบกับพระรามพระลักษณ์ พระรามก็ปราบราบค่ายเรียกได้ว่าไพร่พลหนีกลับไป ไปทูลผู้เป็นอนุชาก็คือ ขุนทูตนะก็ยกทัพไปรบกับพระรามอีก พระลักษณ์กับพระรามเนี่ยก็ มีฤทธิ์มากเนื่องจาก ได้สอน ของพระอิศวรนะครับก็เรียกได้ว่ายิงธนูไปก็ตายเรียบนะ และหลังจากนั้นขุนทูตก็ยกทัพไป รบกับพระรามอีก ก็ถูกสังหารตายสิ้นอีก ทหารที่รอดกลับไปก็ไปทูลท้าวตรีเสียนผู้เป็นอนุชาอีกองค์ พญาตรีเสียนก็ยกทัพมาต่อสู้อีกก็ถูกพระรามประหารสิ้นอีก นางสมณขาก็ตกใจแทบสิ้นชีวิตรีบเดินทางข้ามสมุทรไปยังเมืองลงลงกาและไปแจ้งทศกัณฐ์ แต่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดนะเพราะนางเป็นคน เรียกได้ว่ามารยาหญิงนะครับ ทศกัณฐ์นี้ก็เป็นพี่ชายของสมณขา ก็บอกว่าเนี่ย พี่ชาย ฉันไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก ชื่อว่านางสีดาจะจับมาถวายท่านแต่พระรามพระลักษณ์ขัดขวางเอาไว้อีกทั้งยังสังหาร พญาขอนขุนทูตท้าวตีเสียนถึงแก่ความตาย นางสมณขา พรรณนาความงามของนางสีดาจนทศกัณฐ์นั้นหลงไหลใคร่อยากได้เป็นชายา จึงบัญชาให้ปารีตเนี่ย ให้มารีตเนี่ยแปลงเป็นกวางทองไปล่อนาง เมื่อพระเมื่อพระรามตามกวางไป กวางมารีตแกล้งร้องเป็นเสียงพระรามให้พระลักษณ์มาช่วย บอกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยทำเป็นเสียงพระรามนะให้น้องเข้าใจผิด แต่น้องก็ไม่เข้าใจผิดนะ น้องก็บอกว่าอ่ามันเป็นกลลวงแต่นางสีดาไม่ฟังนางสีดาก็บอกพระลักษณ์รีบตามไปช่วยพระรามเร็ว ก็พระลักษณ์ก็ขัดไม่ได้ขัดนางสีดาไม่ได้จึงไปช่วย ทันใดนั้นทศกัณฐ์ก็เข้ามาลักเอาตัวนางสีดาไปอย่างง่ายดาย ฝ่ายพระรามพระลักษณ์เดินป่าติดตามหานางสีดาด้วยความโศกเศร้า ก็เนื่องจากว่า ทศกัณฐ์เนี่ยได้อุ้มนางสีดาเหาะลอยหนีไป ก็มาพบนกสดายุอยู่กลางทางนกสดายุนั้นบาดเจ็บปีกหัก อยู่กลางป่านกสดายุกราบทูลว่าขณะบินอยู่บนฟ้า พบทศกัณฐ์ ลักพานางสีดานั่งรถทรงเหาะมาจึงได้เข้าขัดขวางฆ่าพลภัยยักษ์เป็นจำนวนมากแต่ประมาท ประมาทไม่ได้ประมาทหน่อยนะประมาทไปเยอะ ประมาทยังไงฮะประมาทบอกว่า ข้าเนี่ยไม่แพ้อาวุธใดหรอกนอกจาก แหวนที่พระอินทร์ประทานให้แก่นางสีดา ทศกัณฐ์จึงถอดแหวนของนางสีดานะเฟี้ยงมา ประหารนกสดายุซะเรียกได้ว่าตายเพราะปากนะครับ ก็ไปบอกจุดอ่อนของตัวเอง หลังจากกราบทูลนกสดายุก็ลาแล้วแก้วตา กลับบ้านเก่าไป และพระรามพระลักษณ์ก็เดินทางมาตามหานางสีดาต่อระหว่างเดินทางพบหนุมาน เจอหนุมานแล้วนะครับเป็นลิงเผือกเพศผู้ พระรามเห็นว่าหนุมานนั้นมีกุณฑลขนเพชรเขี้ยวแก้ว ในขณะที่พระลักษณ์ ไม่เห็นหนุมานจึงรู้ได้ทันทีว่าพระรามคือพระนารายณ์อวตารลงมาเพราะเป็นบุคคลเดียวที่เห็นลักษณะของตน หนุมานจึงเข้าไปกราบและขอเป็นทหารพระราม สำหรับ อี พี นี้ ก็ พอกันเท่านี้ก่อนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเจอกันใน อี พี หน้าโปรดเถอะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ